ใหม่ล่าสุด ความยาวคลื่นครบที่สุดในปัจจุบัน เจ็ดห้าห้า แปดศูนย์แปด เก้าสี่ศูนย์ และ หนึ่งศูนย์หกสี่ ผลลัพธ์ชัดเจน ขนหายถาวรแน่นอนครับ ในปัจจุบันนี้นะครับผมหลายๆคลินิกเนี่ยมีเครื่อง Diode Laser กำจัดขนอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ยังรู้สึกว่าผลลัพธ์ยังไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นขนขึ้นเร็ว ขนไม่ร่วงนะครับผมแถมคนไข้รู้สึกไม่สบายผิว ตัวนี้นะครับ Diora โฟร์ Max นะครับผมใหม่ล่าสุด ตัวนี้อัปเกรดมาจากตัวสาม Wavelength นะครับผม เรามาดู สี่ เหตุผลนะครับผมทำไมเราถึงต้องมี Diode Laser ดีๆ สักเครื่องหนึ่งติดไว้ที่คลินิกนะครับผม ข้อหนึ่งนะครับผมความยาวคลื่นครบที่สุดในปัจจุบันกับ สี่ ความยาวคลื่น เจ็ดห้าห้า แปดศูนย์แปด เก้าสี่ศูนย์ ที่เป็น wavelength ใหม่นะครับผมและ หนึ่งศูนย์หกสี่ บอกเลยว่าขนหลุดดีมากๆ แล้วก็ขนขึ้นช้าลงด้วยครับผม ข้อ สอง พลังงานสูงสุดถึง สี่พัน วัตต์ ตัวเครื่อง สี่พัน วัตต์ ตัวหัวไดโอดนะครับผมให้มาถึง สองพัน วัตต์ บอกเลยว่าพลังงานสุดๆจริงๆ แล้วก็ผลลัพธ์ชัดเจน ขนหายถาวรแน่นอนครับ ข้อ สาม ตัวเครื่องสามารถยิงได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ล้านช็อต แถมหัว Cooling Head นะครับ ความเย็นสูงสุดถึงลบสิบองศา ทำให้การกำจัดขนเนี่ยสบายผิว เจ็บน้อย รู้สึก feel ดีมากๆครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ สี่ ตัวเครื่อง Diora โฟร์ Max เครื่องนี้นะครับผมมาตรฐานการรับรองได้ทั้ง อย.ไทย แล้วก็ ยู เอส เอฟ ดี เอ นะครับผมแถมมีมาตรฐานการผลิตอื่นๆมากมาย รับรองได้ว่าปลอดภัยแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอนครับสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะครับผมหรือคุณหมอท่านใดที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมหรือว่ามีอยู่แล้วอยากจะอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่า Diora โฟร์ Max นี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมก็ฝาก Diode โฟร์ Max เครื่องนี้นะครับผมไว้พิจารณาด้วย สามารถนัด demo ได้ฟรีนะครับผมทดลองได้ฟรีลองยิงได้ฟรีให้คำปรึกษาได้ฟรีนะครับผมคลิกลิงก์หรือว่าติดตามช่องทางด้านบนได้เลยนะครับทักมาได้นะ